ไม่โดนเลย เองรับลูกอย่างเดียวรับลูกปืนอย่างเดียว
โอ้
อุ้ย
Double kill. Headshot.
หมดแล้วหมดแล้ว
Chain killer.
อ้าวโอ้เรียบร้อยโอ้
ทีมเราไหวปะ
วันนี้
บอลแบก
โหดปะทีมตรงข้าม
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ลองเลยพี่ เดี๋ยวต้องลอง
Okay, let's go.
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นลูกซอง เล่นกลกัน อ่ะ
เบิร์ด
อ๋อโทษโทษโทษ ลืมนึกว่ามันยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ โอเค
ลงเอไหมพี่
เอเขาได้ไหม
เอได้นะ อยู่สามแยกต้น โอ้โอ้สามแยกสามแยก
วางเลยได้ปะ
แตกเลย
กระโดดท่านเอได้ปะ
เฮ้ยบนแอร์บัก
อ่ะ เอาแล้วผมเล่นไม่เก่งเลยปืนกล <laughs> เย้
ซองหกนัดได้ปะ
ได้ครับ
เลือดเหลือสอง
โหดูเลือดอ่ะ อยู่ไหนวะ
ตอนนั้นก็เจ็บอยู่
มายิงกูได้ไหม
<laughs>
<laughs> ดูเลือดดิโอ้โห
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตัวเนี้ย
เฮ้ยเขาแยกคู่ปะล่ะเขาแยกคู่ที่ผมเสร็จเลยนะ
ไอ้ปืนอันเนี้ยปืนที่ตาเล่นแยกคู่ได้
Bomb has been planted.
<laughs>
โอ้ ไม่งั้นผมเล่นแล้วเนี่ยเอาล่ะ
อ้าวเรียบร้อย <laughs>
โหเลือกเลย49
มันเจ็บแล้วไง
อ๋อ
Bomb defused.
ไม่หรอกผมว่าหนึ่งนัดเมื่อกี้ถ้าผมยิงได้ก็ยังไม่ตายหรอกถ้านัดหนึ่งอะนะ
Mission fail.
<laughs>
All right, let's move out.
ให้ผมตายก่อนได้ปะล่ะ
มาแล้วจ้า
ผมขอตายก่อนได้ปะล่ะ
ให้ระวังระเบิดสุดนะครับ มายังข้างในเลย
ระวังนะครับ
บักตัวบักตัว <coughs>
เก็บเลยพี่
หน้าเอเต็มเลยหน้าเอหน้าเอหมดเลย
โอเค บีไหม บีเขาได้ปะ
ได้อะบีเนี่ย
สวย บีบักดูเลย อ่ะเหลือสองคนนี่มา รอแป๊บรอแป๊บเจเจโอเค
Bomb has been planted.
<laughs> เดี๋ยวดิ ให้ผมโชว์บ้างดิเฮ้ยให้ผมโชว์ <laughs> ดีนะหนึ่งนัดพอดีเนี่ยไม่งั้นนี่แย่แน่นอน
เฮ้ยดันดัน
ไม่มาดันมาตัว
เฮ้ยด้านเหรอ โอเคครับเจ เดี๋ยวนะชุมพรแล้วแป๊บนึง โอเคชุมพรเข้าละ ตอนนี้ผมลงสามแยกสามแยกนะ มาเข้าได้ละ B R B B K ป่ะ โอ้โห แบ่งให้ผมบ้างดิสักตัวสองตัวเงี้ย
Let's move out.
เย้ที่หนึ่งแล้ว
<laughs> เฮ้ยระเบิด
บนครับบนมาแล้วครับ เข้าว่า
ไปเลยเฮียสู้ตาย
Headshot.
แม่งเอ้ยไปกดโดนปุ่ม ไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าอะไรวะ
พี่บาสสับสนนะ
ได้สับสน
โอ้
ของจริง
เนี่ยแบบสดสดจัดๆเลยตอนเนี้ย
สดจัดๆเลย อยู่ไหนตอนนี้
เอนะเอ
โอเคครับ
สับสนแล้วเป็นโรคอะชอบกดเอียงขวา
เอ๋ <laughs>
Okay, let's go.
สับสนผมกดโดนไอ้เนี่ยปุ่มเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยพวกเนี้ยทุกทีเลย เกือบตายเพราะมันหลายทีเลยเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮียเราผมแป๊บนึง
โอ้หน้าเอ
โอ้เฮียโทษครับ โอ้โหเอาอีกแล้วไปโดนปุ่มได้แล้วหน้าเอหน้าเอ <laughs> ตอนนี้อยู่เอบนเรียบร้อยตายไหมไม่ตายด้วย โอ้โห
มีทีมเขาอี
ชุมพร ไปทำแบบนั้นไม่ได้นะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ขอสักที
<laughs> จบแล้ว
แรกๆก็ FC อะหลังๆเริ่มด่า
เรา ระวังนะระวังสวนนะ
น้องเปิดสุดนะ ดันดันดันสองตัว
กลับแล้วมันกลับแล้ว เฮีย
เล่นลูกซองสั้น
ท่านเอท่านเอ
เรา
อะไรเด้งวะน่ะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมชุมพรสวย เฮ้ยอะไรเด้งวะน่ะเฮ้ยเกียร์ธรรมดาเด้งเหรอ
Red team win.
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ไอตัวที่ชุมพรเหล่าอ่ะผมยิงหน้ากากเอ้ยไม่ใช่หน้ากากเฮดเกียร์มั้ง หรือยังไงวะ เด้งด้วย
เอาแล้วมีเฮดกีด้วยอะ
ใช่ป่ะไม่รู้เมื่อกี้มันยังไงมันไกลเกินอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ปักเข้าตัวพอดี
โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยใครวะ <laughs> เฮียผมตกใจอะเนี่ย <laughs> ผมตั้งค่าอยู่อ๋อดูปืน
ดูปืนดูปืน
Protection.
โอ้โหท่านเอเอาวะลูกซองมาท่านเอมาละมาแล้วนะมาหน้าเอแล้วล่ะ กลแม่งผมเล่นไม่ได้เลย ให้จะลองเล่นกล ลองเล่นดีๆแล้วเนี่ย อ้าว ตัวนี้นี่ขอแบบ มีสักทีได้ไหมแบบเป็นไปได้อะไรเงี้ย แบบนิดนึง
เดินไปบีแล้วมั้งพี่ เนี่ยเออ
ตัวนี้สามแยก
เฮียต้องเรานะเฮีย
<laughs> อันน่ะ โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห
เฮ้ย
ไปทำเขาทำไม โหมีดหมอฟันด้วยนะประเด็นอะ
<laughs>
เฮียเล่นมีดหมอแล้วไปเล่น
All right, let's move out.
มีดแฟงเบดนี่ความรู้สึกเหมือนกันปะ
ไม่เหมือนแฟงเบดแรงกว่า
แฟงเบด แฟงเบดวิ่งไวกว่าปะผมรู้สึก
ใช่มันจะไกลกว่ามันแรงกว่าไง
อืม หมอ ผม
อันนี้มันก็แค่แบบธรรมดาเหมือน M7 นั่นแหละ
อ๋อ ไหนตัวไหนจะ
แต่มันได้แบบ
มันได้แบบ ยังไง
มันได้แบบโชะเดียวตายไงถ้า M7 M7 มันต้องสองทีโชะเดียวอะไรเงี้ยตาย
อ๋อ อืม แน่เล่นคนเดียวเลยนะเราอ่ะหืม
<laughs>
หืมแบ่งเขามั่งสิอยู่ไหนอ่ะยาว
โอ้กำลังจะเหลายาวพี่เข้าสามแยกแล้ว
ถูก
เราเหรอ <laughs>
เจ็บแล้วอะโดนไปชึกหนึ่งอะ
กลับดีกว่า กลับดีกว่า เฮ้ยผมเล่นโม่ผมอยากเล่นโม่
ไอ้ตะไอ้ซองอย่างนี้มันซองอย่างนี้มันจะมาอีกเมื่อไหร่เนี่ย
ครับผม มันมีให้สุ่มอยู่ไม่ใช่เหรอรอบที่ผ่านมาใช่สัปดาห์ที่แล้วรอบนี้มัน
ใช่เหรอ อ๋อมันก็มีแต่ว่าซองถาวรใช่ไหมที่บอกอะ
ขายแบบสุ่ม ใช่ครับ
ยังไม่ได้สักทีไม่เคยได้หรอก
โอ้โห ใช้ดวงอะ
แม่งหมดเยอะแยะไม่เคยได้สักที
จริงเฮีย อันเนี้ยใช้ดวงเลย
โอ้
โอ้
มันไม่ทันไม่ได้ไงมันจ่อแล้วไงไปไหนไม่พ้นแล้วไง
ย อ๋อ ใช่รู้สึกว่า GM บอกว่าไอ้ซองที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ย
Okay, let's go.
ถ้าเอามาขายอีกรอบนี่คือไม่มีมาขายแบบลงคลังเฉยๆแล้วอ่ะก็แบบต้องสุ่มเอาอะไรเงี้ย
อ๋อ ได้ที่ผ่านเลยไม่ทัน
มีคนเติมไป1,500ยังไม่ได้เลยตองนั้นน่ะ
ก็ กระสุนสำรองน้อยกว่า ควงขาวอีกนะกระสุนสำรองอ่ะ แต่8 นัดอะเท่ากันหมดเลย
เก็บเป็นสวย
อืม ถ้าเฮียไม่ยิงนะเมื่อกี้ ผมตายแล้วน่ะ
<laughs>
<laughs> เฮียเล่นเหลือเท่าไหร่อ่ะ
รอจังหวะเดียว
All right, let's move out.
เลือด ไม่เท่าไหร่หรอก
แดงไหมหรือส้มเมื่อกี้ผม8แล้วอ่ะ
อ๋อยังแดงยังเขียวเลย
อืม
ไม่โดนเลย <laughs> เองรับลูกอย่างเดียวรับลูกปืนอย่างเดียว
โอ้ อ้าวโอ้เรียบร้อยโอ้ โอ้ให้ผมหล่อบ้าง
Okay, let's go. Headshot.
ๆอ๋อ
โอเคเอาวะ
เฮ้ยข้างหน้านะคุณพร ได้ไหม โอ้โหแล้วไป
อยู่ยาวตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เอา
เอ้ย
โอ้บังผมทำไม
ไปสามแยกแล้ว
ผมจะตายแล้วเมื่อกี้ เอาไงมีดไปละ
ยังไงพี่ยังไงพี่ตอนนี้
มีด มีดก็ได้เป็นพกก็ได้
ไม่แค่นั้นแหละ
เอ้า
มัน
น่ะ
Blue team win.
เมื่อกี้ผมเล่นพกอีกแล้วแล้วผมยิงไม่ตายอีกแล้ว แล้วถ้าไม่มีเฮียเมื่อกี้ผมก็เกือบผมก็ไม่รอดอ่ะ <laughs> เออน่าจะตายผมก็น่าจะตายเหมือนเดิม
ก็น่าจะตาย
City lights calls me in this point in time, I just go. Gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again.